น้องโพลุยสวนปลูกทุเรียนเองกับมือ น้องโพลูกชายชาคริตแอน ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ขยันมากสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มชื่อดัง ชาคริตแย้มนามและแอนภัทธิรา ที่ตอนนี้ทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าน้องโพวัยสี่ขวบ เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วใช้แววหล่อได้คุณพ่อมาเลยเต็มๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของแอน เธอก็ได้ออกมาเผยภาพของลูกชายน้องโพ ที่ช่วงนี้ปิดเทอมก็กลับไปอยู่ที่จันทบุรี ช่วยพ่อคริตแม่แอนดูแลสวนและยังช่วยปลูกต้นทุเรียนเองกับมืออีกด้วย บอกเลยค่ะว่าขยันสุดๆ สมกับที่พ่อแม่สอนมาดี พร้อมระบุข้อความว่ามือใหม่หัดปลูกทุเรียน ปิดเทอมช่วยแม่ทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยพาไปเที่ยวนะครับ